ตอนนี้บ่าวเตพลอยู่ที่หมู่บ้านประชานิเวศสองทุกคนอยู่แถวเขตนนทบุรีเนาะ มื้อนี้บ่าวเตพลสิให้พี่น้องลาวบ้านเฮามาเบิ่งนี่ สิ่งที่คิดว่าหมู่บ้าน ของบ้านเฮานี่อาจจะบ่มีเลย เพราะว่าบ่าวเตพลบ่เคยเห็นทุกคน อันนี้อยู่ประเทศไทยพี่น้องหมู่บ้านนะหมู่บ้าน หมู่บ้านประชานิเวศนะครับ ดูทุกคน นี่คือในหมู่บ้านบ้านเพิ่นนะ และสิ่งที่พิเศษกว่านั้นที่บ่าวเตพลแบบอยากนำเสนออยากทำคลิปมื้อนี้เนาะสิ่งที่บ่าวเตพลทึ่งเนาะในนามที่เฮาเป็นคนลาวคนหนึ่งแหละ มาเห็น มาเห็นนะ ว่าหมู่บ้านในประเทศไทยเนี่ย มันแตกต่างจากหมู่บ้านเฮาจั่งใดเนาะ พี่น้องนี่คือ ห้องน้ำนะอันนี้บ่าวเตพลบ่ได้ตั๋วเดะ นี่คือห้องน้ำ เนาะ ใช้ฟรีนะทุกคนนะ บ่าวเตพลก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นใช้เงินหม้องใดมาบริหารจัดการจุดนี้นะแต่ทุกคนมาที่นี่มีสิทธิ์ใช้ฟรี เนาะบ่าวเตพลมื้อนี้มาท่าอ้ายต้นเนาะ มาเล่นนำอ้ายต้น ท่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันเลิกงานนะ แต่พลก็ เข้ามานั่งท่าในสวนพี่น้องสวนสาธารณะของประเทศไทยพี่น้อง ในหมู่บ้านเด้ อันนี้คือสวนสาธารณะในหมู่บ้านที่หมู่บ้านเพิ่นมีเนาะ มีแต่ต้นอันนี้พี่น้องนี่นี่ต้นนี้หลายที่สุดนี่บ้านเฮาก็บ่อึดนะ บ้านเฮานี่มีแต่เผาถ่านเนาะคุณประโยชน์ของมันแต่ประเทศไทยเพิ่นมาเฮ็ด ดีกว่านั้นเหนือกว่านั้นในความคิดของคนไทยพี่น้องอันนี้บ่แม่นเตยพลว่า ย้องเดะเตยพลชื่นชมเดะแต่เตยพลเว้าความจริงเด้พี่น้อง พี่น้องลาวเฮานี่นี่พี่น้อง นี่คือกระจกเนาะ นี่คือห้องน้ำพี่น้องบ่าวเตยพลขอรีวิวหน่อยเด้อพี่น้องนี่ นี่คือห้องน้ำนะ นะอันนี้บ่าวเตยพลเว้าเว้าเว้าแล้วก็อยากถ่ายให้เบิ่งเลย อยากให้พี่น้องลาวบ้านเฮาได้เห็นนี่คือโถที่เอาไว้ บ้านเฮาก็ไว้เยี่ยวเนาะไว้ฉี่นั่นแหละพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเนาะ นี่คืออ่างล้างมือทุกคนก็มีข้อห้ามนะ มีข้อห้ามนะ นี่พี่น้อง เพิ่นก็มีข้อห้ามของเพิ่นมีกฎของเพิ่นเนาะแต่ว่าใช้ได้แท้ได้พี่น้องนะบ่ได้ตั๋วเด้นี่คือประเทศไทยนะ นี่เดี๋ยวบ่าวเตยพลล้างมือให้เบิ่ง นี่คือใช้ได้อีหลีเนาะ แล้วก็มีถังขยะทุกคน ถังขยะ เนาะ เอาไว้ถิ่ม ขี้เหงื่อเนาะต่างๆเพิ่นในกลางหมู่บ้านเพิ่นสิมีจั่งซี้ นะพี่น้องอันนี้ก็จะมีเก้าอี้มีอันนี้จะเป็นห้องเก็บของ เนาะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเนาะบ่าวเตยพลจะมาถ่าย นำเสนอเรื่องราวดีๆของประเทศไทย ให้พี่น้องทางลาวเฮาได้เบิ่งแล้วก็ทางประเทศไทย ได้เบิ่งสิ่งใดที่บ่าวเตยพลเว้าไปอาจจะผิดพลาดอาจสิบ่ฮู้เนาะด้วยความที่บ่ฮู้ก็ฝาก เอฟ ซี ฝั่งไทยคอมเมนต์บอกบ่าวเตยพลแหน่เด้อพี่น้อง เนาะ นี่พี่น้องทางนี่เพิ่นไว้เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ เนาะ นี่ คือสวนในหมู่บ้านของเพิ่นนะทุกคนนะ นี่คือสวนในหมู่บ้านนี่คือศาลาพี่น้องศาลา นะ นี่คือศาลาพี่น้องนี่ บ้านเฮานี่ถ้ามีการจัดกิจกรรมอิหยังนี่ต้องลงวัดลงเข้าไปเดินโรงเรียนเนาะแต่ว่าบ้านเพิ่นนี่เพิ่นมีศาลาพี่น้อง มีศาลาให้ มาทำกิจกรรมประชุมหมู่บ้านบ่หรือหยังบ่เนาะแต่เพิ่นก็ บ่มีข้อมูลจุดนี้นะ แต่ว่าสะอาดสะอ้านเด้พี่น้องเด้ สะอาดสะอ้านนะ มีพัดลม มีไฟฟ้าเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ คือแต่พ่นก็มาเห็นแล้วก็อยากถ่ายคลิปเนาะอยากรีวิวให้เบิ่งทุกซอกทุกมุม นะอันนี้แต่พ่นเว้าเว้าจากหัวใจเลยพี่น้อง คือสิ่งที่เราได้เห็นนี่รู้สึกว่ามันดีนะรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าโอเคแล้วก็อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆนี้ ให้ทุกคนได้เห็นนี่ล่ะพี่น้องเมืองไทย การที่มาอยู่ประเทศไทยนี่ก็ได้เห็นหลายๆอย่างนำทำให้เรานี่คนโง่ๆคนหนึ่งนี่นะ ก็ได้ ฉลาดขึ้นบ่ก็ฉลาดขึ้นได้อันนี้ยอมรับเพราะว่ายอมรับเจ้าของมีความคิดที่ดีขึ้นพี่น้อง เนาะ อันนี้แต่พ่นอาจจะเคยถ่ายไปแล้วพี่น้องอันนี้จะเป็นตู้คัดแยกขยะ ที่เพิ่นแยก สิเป็นถ่านไฟฉายบ่หลอดไฟบ่อิหยังบ่เพิ่นก็สิ
ถ้าเขามาแรกๆเลย
คัดแยกหมู่นี้พี่น้องอันนี้เด้ ขยะที่อันตรายต่ออ่าสิ่งแวดล้อมเพิ่นก็จะคัดแยกเนาะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นม้านั่งเป็นเก้าอี้พี่น้อง นี่ เป็นเก้าอี้นั่งเนาะ เป็นเก้าอี้ที่ใช้นั่งเด้ ทุกคน บ่แม่นมีตัวเดียวนะ มีหลายเด้หลายเด้ทุกคน มีหลายโตแฮง ข้างในนี่มีตะไคร้มีใบมะกรูดพี่น้องมีต้นมะม่วงต้นมะขาม เพิ่นมาปลูกใส่ เนาะ ก็มีทางย่างแล้วก็เห็น คนสูงอายุบ้านเพิ่นนี่พากันย่างเดะ ย่างออกกำลังกาย นี่คือเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราแบบเฮ้ยมันแตกต่างจากบ้านเราแล้วเราเฮ็ดว่าเราคิดว่ามันดีนะทุกคน คิดว่าดีมากๆนะในส่วนตัวนี่ นี่ก็จะเป็นโต๊ะหรือเป็นม้านั่งเนาะ ส่วนนี้ก็ที่ได้รู้มานี่บ่แม่นเพิ่น มีเจ้าของเดะที่เพิ่นมาบริจาคเพิ่นมีชื่อเบิดแต่ละตัวเนาะเพิ่นมาแบบ จิตอาสาประโยชน์ส่วนรวมนะประเทศไทยพี่น้อง อันนี้ เห็นบ่เพิ่นก็มีป้ายมีหยังบอกแล้วก็ ต้นนี่ก็จะเป็นต้นบ้านเราเพิ่นเอิ้นต้นอิหยังเตยพลก็บ่รู้ต้นซำสาบ่ เนาะแต่ว่าอยู่แถวบ้านเตยพลนี่ก็สิหลายต้นนี่แต่ว่าประโยชน์ที่คนบ้านเราใช้นี่ก็คือ บ่บ่เป็นประโยชน์คือจั่งซี้แต่ว่าคนไทยเพิ่นมาเฮ็ดร่มเงาเนาะเราเห็นแล้วเราก็ประทับใจเด้ทุกคน ประทับใจดีนะ ดีนะทุกคน เนาะและสิ่งที่เหนือกว่านั้นอยากให้ทุกคนเบิ่งนี่คือ ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยที่เพิ่นมาทำปลูกต้นไม้นี่ เพิ่นกองจั่งซี้เลยเด้พี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่ ก็จากใบไม้นะ จากใบไม้เนาะ นี่สิ่งที่บ่าวเตยพลเฮ็ดแหละ เห็นแล้วก็มักอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง นี่คือวิธีหมัก เอาใบไม้มาลงนี่หมักไว้เพื่อให้มัน อ่า เปื่อยแล้วเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยบำรุงต้นไม้ คือบ่ได้ใส่เคมีหยังเลยนะจุดนี้ เห็นบ่พี่น้อง มะม่วงเห็นบ่เพิ่นปลูกมะม่วงก็มีชื่ออยู่เด้ โอ้ อืม อืม อันนี้น่าจะเป็นต้นสักพี่น้อง น่าจะเป็นต้นสักนะ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนี่ เพิ่นก็ห้ามสูบบุหรี่นำเด้ ห้ามสูบบุหรี่นะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นเจ้าของที่เพิ่น อ่า จิตอาสาเอาโต๊ะเอาหยังมาให้ จุดนี้บ่าวเตยพลว่าน่าจะเป็นสนามเปตอง สองสามสนามนี่ บ่แม่นสนามเดียวเด้ สนามเปตองทุกคน ถ้าบ้านเฮาก็ตีบูนเนาะ สนามบักบูนเนาะ และตรงนี้พิเศษกว่านั้นก็จะมีไฟฟ้า มีไฟโซลาร์เซลล์ใต้สว่าง คือการจัดการบริหารตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตยพลก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอางบประมาณมาแต่ไสหรือว่าเก็บเงินชาวบ้านบ่เนาะ ถ้าเป็นบ้านบ่าวเตยพลมีจั่งซี้ต้องเก็บเงินออกเงินกันเองเดะเนาะ แต่ว่าทางนี้บ่าวเตยพลบ่ฮู้ นี่ก็จะเป็นศาลาพี่น้อง นี่ก็จะเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งเนาะ นี่ก็เป็นจักรยานเพิ่นจอดไว้พี่น้อง ก็ดีเด้ ดีดีเนาะ สิ่งที่เราได้เห็นนี่ก็ถือว่าดี ก็อยากถ่ายทอดต่อพี่น้อง แล้วก็นี่คือสนามเนาะ เด็กเล่นพี่น้อง สนามเด็กเล่นพี่น้อง นี่ คือพาลูกพาหลานมาเล่นหม้องนี้ จัดกิจกรรมหม้องนี้เนาะ พาลูกพาหลานมาเล่น พ่อแม่ก็นั่งคุยกัน ก็คือได้สร้างความรักความแพงในหมู่บ้านที่เพิ่นเฮ็ดมาก็ถือว่าคักอีกเรื่องหนึ่งนะที่บ่าวเตยพลมักพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเตยพลสิพาไปเบิ่งนอกหมู่บ้าน นี่ทุกคน นี่คือหมู่บ้านของเพิ่น ก็จะมีแต่ต้นไม้ตามขอบทางเนาะ แนมไปจะว่าคือรกแท้ บ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้อง เพิ่นเจตนาปลูกเดะ เพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้หมู่บ้านเพิ่นมีพื้นที่สีเขียวให้มีอากาศบริสุทธิ์มากที่สุดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นหมอกต้นไม้ที่มันหัก ก็จะมีคนมาดูแลมาเก็บเด้ บางหนึ่งก็มีรถเก็บอยู่ บ่าวเตยพลเห็นอยู่ ถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวบ่าวเตยพลสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ โอเคพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ่าวเตยพลครับ ตอนนี้ก็คือบ่าวเตยพลมาอยู่ที่หมู่บ้านประชานิเวศเนาะ อยู่เขตนนทบุรีทุกคน ก็คือสิ่งที่บ่าวเตยพลถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง คือเป็นสิ่งที่ดีนะ ดี ดีในความรู้สึกของบ่าวเตยพลที่บ่าวเตยพลได้เห็นแล้วก็บ้านเรามันบ่มีเนาะ บ้านบ่าวเตยพลนี่บ่มีแนวนี้ แล้วมาเห็นจั่งซี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเจริญ มันมองว่ามันโอเคหั้นนะ ว่าต้นแบบแบบอย่างนะ พัฒนานี่ในหมู่บ้านมีแบบนี้แบบนี้นี่ ถ้ามีแบบนี้นี่บ่าวเตยพลว่าบ้านบ่าวเตยพลก็คือสิดีพี่น้อง มีห้องน้ำมีศาลา มีไฟส่องแสงสว่างเนาะทุกคน อ่า มีฮอดกล้องวงจรได้อยู่นี่ คือสิ่งที่บ่าวเตยพลได้เห็นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนลาวแบบบ่าวเตยพลนี่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้เห็นเนาะข้อแตกต่างนี่ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องลาวเราได้เบิ่งได้เห็นนำแล้วก็ เอฟ ซี ทางประเทศไทยเนาะ ถ้าท่านใดที่อยู่แถวเขตนนทบุรีพี่น้องก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเนาะสวนสาธารณะของหมู่บ้านพี่น้องที่ให้บ่าวเตยพลได้มานั่งเล่นเนาะ มาท่าอ้ายๆเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็นัดพากันนัดกันสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ยังบ่รู้ดอก แต่ว่านัดท่าพ้อกันอยู่นี่พบกันอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ ประเทศไทยคือเป็นประเทศที่แบบอย่างที่ดีเนาะในความรู้สึกของหนุ่มลาวคนหนึ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ